เช้าวันนี้ผมก็มีไปเล่าในรายการคุณจอยแล้วแหละ มันเริ่มได้เห็นนะฮะธุรกรรมอำพรางจริงๆแล้วคนที่ชวนให้ผมฉุดคิดนี่ก็เป็นคุณพิพัฒน์นะฮะเขาก็ถามผมมาว่าเฮ้ย มันมีธุรกรรมซ่อนเงาพันเท่าอะไรไหมเพราะว่าเห็นฝรั่งเนี่ยแอบ long มาตั้งแต่ตอนต้นกรกฎาเนี่ยเห็นไหมฮะตั้งแต่ต้นกรกฎาเนี่ยแอบ long เข้ามาอย่างต่อเนื่องคือเส้นสีเทานี่คือการ long ของฝรั่งนะครับ ขออภัยการ net long net short ของฝรั่งนะเป็นยอดสะสมนะครับเขามีแอบ long มาตั้งแต่ต้นกรกฎาเนี่ยจนถึงตอนนี้ 30,000 กว่าสัญญา ผมก็บอกว่าเฮ้ยคงต้องไปดู OI ด้วยปรากฏว่า OI ก็เพิ่มขึ้นมา 30,000 กว่าสัญญาเหมือนกันครับก็คืออีเส้นสีฟ้า นะครับแล้วก็มาพร้อมๆกับการที่แอบซื้อในหุ้นด้วยนะฮะเห็นบ้างในสีเหลืองเนี่ยก็มีแอบซื้อมาตลอดสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะครับอันนี้คือตั้งแต่ต้นปีนี้นะฮะไม่อยากจะย้อนกลับไปภาพเยอะกว่านี้เดี๋ยวกราฟมันจะดูวุ่นวาย เราจะพบว่าการ long การ short ใน TFEX ของฝรั่งเนี่ย มันจะเป็น sideway แน่นอนเรื่องนี้เคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วเขาจะไม่ได้กินเทรนเป็นเทรนยาวๆเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าวัตถุประสงค์ของฝรั่งในการใช้ TFEX กับในบ้านเราเนี่ยเขามีไว้อยู่2เรื่องก็คือ hedging port นะครับไว้ hedging port บางส่วนแล้วก็อีกอันนึงก็คืออาจจะมีเพิ่ม leverage บางส่วนนะเพื่อให้ผลตอบแทน gearing เทียบเท่ากับ SET 50 อะไรก็ว่ากันไปแต่เขาไม่เคยที่จะเข้ามาเพื่อหวัง long หวัง short ในระยะยาวนะครับ แต่สังเกตได้ว่าไม่ว่าจะกี่ปีอ่ะ เนี่ยยอดสะสมมันจะเป็น sideway โดยตลอดนี่คือ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเวลาเขาเปิด long อะไรใน SET 50 Future เยอะๆหรือ short เยอะๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปแบบโอ้โหหุ้นมันจะต้องขึ้นหรือลงอย่างจริงจังเพราะโดยภาพใหญ่แล้วมันคือ sideway อย่างไรก็ตามนะเวลามันเข้ามา long มันก็น่าสังเกตมันก็ดีกว่า short หรือ short มันก็จะได้ชี้ชัดอยู่แล้วใช่ไหม คือเวลามันเข้ามา long เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่า OI ปรับเพิ่มขึ้นไหมปรากฏว่าถ้า OI ปรับเพิ่มขึ้นก็แปลว่าเป็นการเปิด long เพื่อเปิดสถานะใหม่มันก็มีโอกาสที่เขาจะมองว่าหุ้นดี มันมักจะมาพร้อมกับการที่ฝรั่งเนี่ยเข้าซื้อในหุ้นด้วยอย่างเช่นช่วงที่เดือน4แล้วก็เดือน5ที่ผ่านมาเห็นป่ะ ที่ฝรั่งก็ซื้อหุ้นมันดูเหมือนมันจะไม่ลงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหุ้นจะขึ้นนะครับแต่นี้เรากำลังจะมาเจาะกันที่พฤติกรรมฝรั่งนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่าจะลองไปสุดท้ายแล้วก็พร้อมเปลี่ยนเป็น short ใช่ป่ะแล้ว OI ก็ลดลง นะฮะเช่นเดียวกันนะฮะ short ช่วงนี้ที่หุ้นมันลงตอนเดือน6อ่ะที่ผ่านมา OI ก็ลดลงครับ จน short ไปสักพักหนึ่งเนี่ย OI ก็ปรับเพิ่มขึ้น OI ที่ปรับลดลงช่วงแรกก็เพราะว่าไปปิด long OI ที่ปรับเพิ่มขึ้นก็แปลว่า short เพื่อ hedging port แล้ว เพราะว่าหุ้นมันลงหนักมากในมิถุนายนนะครับ แต่พอ short สักพักนึงก็เปลี่ยนเป็นหน้า long พร้อมๆกับ OI ที่ปรับลดลง เห็นป่ะก้อนนี้ปรับลดลง ก็แปลว่าเริ่มเปิด long เพื่อปิด short แล้วก็มาเน้นเปิด long ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเพื่อเปิดสถานะใหม่ พอดูทรงแล้วมันก็เลยยังดูเหมือนว่าอาจจะ long ต่อก็ได้นะฮะเพราะว่าพื้นเวลาเขา long สะสมเนี่ยหลังจากที่ปิด short ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่การ long สักระยะหนึ่งใช่ไหมหุ้นมันก็อาจจะมี rebound ได้ในระดับหนึ่งครับฝรั่งอาจจะเข้าซื้อในตลาดหุ้นด้วย คือโดยสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นลางดีแล้วกันในช่วงนี้ ที่ฝรั่งเนี่ยเข้ามา long ใน SET 50 Future พร้อมๆกับ OI ที่ปรับเพิ่มขึ้น โอเคไหมฮะ แต่มันก็จะไม่ได้นานนะ ไปสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการ short เพื่อปิดสถานะ OI ก็อาจจะ drop ลงอีกก็ได้ นะครับ แล้วก็ถ้าบรรยากาศตลาดตอนนั้นแย่ก็อาจจะเป็น short เพื่อ hedging port ก็ได้นะครับ โอเคเนาะ นะครับ อันนี้ล่าสุดผมไปอัปเดตมาแล้วนะครับ ครบละ อาจจะมีซ้ำและผิดช่องบ้างต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ารวบรวมมาจากหลายแหล่ง นะครับ กลุ่มหุ้นที่จะให้ผลประกอบการดีในงวดไตรมาส2บวก YOY QOQ นะครับ แล้วก็ลบ QOQ YOY ถ้าลบ QOQ YOY เราก็หลีกเลี่ยงไป ถ้าบวก YOY ลบ QOQ ก็ยังพอเลือกเล่นได้อยู่นะครับ หรือบวก QOQ ลบ YOY ก็ยังพอมองได้นะครับ เคลียร์ไหมฮะ แต่ว่ากลุ่มที่น่าสนใจก็คงต้องเป็นบวก YOY บวก QOQ ก้อนนี้ นะครับ ถ้าเป็นผมมองผมเอาพวกค้าปลีกนะ พวก CPO พวก Home Pro ครับ แล้วก็พวกโรงพยาบาล พวกประกัน BLA ไทยรีไลฟ์นะฮะ ก็จะมีผลประกอบการดี นะครับ เมื่อเทียบกับ ไตรมาสที่แล้วแล้วก็ปีที่แล้ว เอราวันเซ็นเทล SHR ผลประกอบการก็ดี พวกกลุ่มร้านอาหารอย่างเช่น AU นะครับ M อย่างเงี้ย ก็เก่งได้ราคาก็ยังถูกด้วยยังไม่ค่อยได้ขึ้นเลย นะครับ ก็เลือกได้นะครับ ในนี้ลองไปมองดู นะครับ เพราะตลาดกำลังฟื้นตัวด้วย แล้วก็เน้นพวกกลุ่มหุ้นที่ผลประกอบการจะดีดีกว่าไหมอ่ะ ใช่ไหมครับ safe safe ครับ นะครับ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ คุณธนุพงศ์บอกว่าผมน่าจะเป็นลองโควิดแล้วล่ะครับ ไอแห้งๆนะครับโอ้โหผมเพิ่งเป็นโควิดมาได้ไม่กี่วันเองครับ นะครับ ก็ไอที่ไอเนี่ยก็เพราะว่าพูดเยอะด้วยนะฮะนะครับ <coughs> มันจะให้มันหายดีเลยก็อะไรอยู่ใช่ปะเราเป็นไข้หวัดใหญ่เรายังไอกัน2 อาทิตย์เลย นะครับ เราก็ดูแลสุขภาพกันไปครับ ผมว่าคำว่า Long โควิดอ่ะคือคนที่ติดตอนติดเดลต้าแล้วเชื้อมันเข้าปอดแล้วใช้เวลารักษาตอนนั้นเนี่ยแหละ ที่เชื้อมันยังเกาะอยู่ในปอดแบบนั้นแหละเขาเรียกว่า Long โควิด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแค่โอไมครอนนะครับเราหายด้วยตัวเองแล้วก็อยู่ตรงนี้มันไม่ได้เป็น Long โควิดหรอกครับเดี๋ยวมันก็จะไปเองแหละนะครับมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ มีอยู่900กว่าท่านช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ